สวัสดีแฟนบอลอาร์เซนอลทุกคนนะครับวันนี้ศุกร์ที่ สิบหก กุมภาพันธ์ สองพันสิบเจ็ด นะครับอยู่กับอาชวีทางอาร์เซนอลดีครับสำหรับฟุตบอลพรีเมียร์ลีกในสุดสัปดาห์นี้นะครับก็จะเป็นการฟาดแข้ง นัดที่ ยี่สิบห้า เข้าไปแล้วนะครับแล้วก็อาร์เซนอลเนี่ยจะต้องยกพลออกไปเยือนเบอร์ลี่นะครับซึ่งสถานการณ์ของ ทีมเจ้าบ้านเนี่ยก็ถือว่าย่ำแย่นะครับช่วงหลังเนี่ยก็เก็บชัยชนะได้เพียงนัดเดียวนะครับจากทั้งหมด สิบเอ็ด นัดรวมทุกรายการนะครับโดยล่าสุดเพิ่งจะบุกไปโดนลิเวอร์พูลเนี่ยอัดกลับมา สามประตูหนึ่งนะครับทำให้อันดับตารางคะแนนเนี่ยหล่นลงมาอยู่ในอันดับที่ สิบเก้า นะครับมี สิบสาม คะแนนจาก ยี่สิบสี่ เกมนะครับมีแต้มห่างจากโซนปลอดภัยถึง เจ็ด แต้มเข้าไปแล้วนะครับในขณะที่อาร์เซนอลเนี่ยก็กลับมามีฟอร์มที่ยอดเยี่ยมอีกครั้งหนึ่งนะครับเอาชนะคู่แข่งมาแล้ว สี่ นัดรวดเลยนะครับถ้านับเฉพาะในพรีเมียร์ลีกเนี่ยในปีนี้ก็ถือว่าฟอร์ม หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับเอาชนะทุกนัดที่ลงทำการแข่งขันนับตั้งแต่ปีใหม่มานะครับซึ่งไล่มาตั้งแต่การถล่มคริสตัลพาเลซ ห้าประตูต่อหนึ่งนะครับออกไปเก็บ สาม แต้มจากนอตติงแฮมฟอเรสต์โดยเอาชนะไป สองประตูต่อหนึ่งแล้วก็เอาชนะลิเวอร์พูล สามประตูต่อหนึ่งนะครับในเอมิเรตส์สเตเดียมบุกไปเอาชนะเวสต์แฮมยูไนเต็ดได้ หกประตูต่อศูนย์ที่ลอนดอนสเตเดียมนะครับแล้วตอนนี้ก็ทำให้อาร์เซนอลเนี่ยมีแต้มรั้งในอันดับที่ สาม ของตารางคะแนนนะครับไล่จี้จ่าฝูงลิเวอร์พูลเหลือเพียง สอง คะแนนในขณะที่มีแต้มเท่ากับแมนเชสเตอร์ซิตี้นะครับหลังจากแข่งไป ยี่สิบสี่ นัดแต่ว่ายังไงก็ตามทางแมนเชสเตอร์ซิตี้เนี่ยยังเหลือเกมในมืออีกหนึ่งนัดนะพวกเขาเพิ่งจะแข่งไป ยี่สิบสาม นัดเท่านั้นเองมี ห้าสิบสอง แต้มนะเท่ากันกับอาร์เซนอลผลต่างประตูได้เสียก็เท่ากันนะครับในขณะที่ลิเวอร์พูลเนี่ยแข่งไป ยี่สิบสี่ นัดมี ห้าสิบสี่ แต้มนะผลต่างประตูได้เสีย สามสิบสอง ลูกโดยในเกมนี้เนี่ยนะครับจะแข่งขันกัน ในค่ำคืนวันเสาร์ที่ สิบเจ็ด กุมภาพันธ์นะครับ สองพันยี่สิบสี่ นะครับโดยแข่งขันกันที่สนามเทิร์ฟมัวร์ของทางด้านเบิร์นลี่นะครับผู้ตัดสินในสนามเป็นจาร์ดยินเลตนะครับแล้วก็หัวหน้าทีม วี เอ อาร์ เป็นพอลเทียนี่ผลงาน ห้า นัดหลังสุดของเบิร์นลี่นะครับพวกเขา แพ้ไปถึง สาม นัดนะครับเสมอ สอง นัดโดยเป็นการแพ้ให้กับลิเวอร์พูลหนึ่งประตูต่อสามนะครับในนัดล่าสุดแล้วก็ก่อนหน้านั้นเสมอฟูลแลมสองประตูต่อสองแล้วก็มีแพ้แมนเชสเตอร์ซิตี้หนึ่งประตูต่อสามนะครับเสมอลูตันทาวน์หนึ่งประตูต่อหนึ่งส่วนอีกนัดหนึ่งนะก็เป็นการเล่นในฟุตบอล เอฟ เอ คัพโดยแพ้ให้กับทอตแนมสเปอร์ศูนย์ประตูหนึ่งนะครับสำหรับความพร้อมของเบอร์ลี่นะครับนอกจากลูก้าโคลิโอโซและก็นาธานเรดมอนด์ที่บาดเจ็บยาวเนี่ยนะครับเบอร์ลี่ก็จะไม่มีจอร์แดนเบเยอร์และก็ไลฟอสเตอร์นะครับเพราะว่าก็ได้รับอาการบาดเจ็บเพิ่มเติมไปนะครับในส่วนของแบ็กซ้ายจอมเก๋าอย่างชาลีเทเลอร์นะครับก็มีลุ้นที่จะกลับมามีชื่ออยู่บนซุ้มม้านั่งสำรองนะครับซึ่งเบอร์ลี่เนี่ยจะยังคง ลงเล่นนะครับนำมาโดยซานเตอร์แบเก้นะครับแล้วก็จอร์จบราวน์ฮิลเป็นมิดฟิลด์คู่กลางนะครับส่วนริมเส้นทั้งสองข้างก็จะเป็นหน้าที่ของแอรอนแรมซี่วิลสันโอเดเบิร์ตนะครับแล้วก็มีเซกี้อัมดูนี่นะครับแล้วก็ดาวิดตาโฟรโฟฟาน่านะเป็นคู่หัวหอกโดยนักเตะที่คาดว่าจะลงสนามของทางด้านเบอร์ลี่ในระบบ สี่ สี่ สอง นะครับเจมส์ทรัฟฟอร์ดเนี่ยจะได้เป็นผู้รักษาประตูนะครับส่วนแผงหลังเนี่ยก็จะประกอบไปด้วยโลรองอัสซิยงนะครับดาร่าโอเซ่แล้วก็มีฮานเนสเดลครัวอีกคนหนึ่งก็เป็นวิตินโยนะครับส่วนแอรอนแรมซี่ซานเตอร์แบเก้จอชบราวน์ฮิลวิลสันโอเดเบิร์ตก็จะก็จะลงเล่นในแผงมิดฟิลด์นะครับในขณะที่ดาวิดดาโทโฟฟาน่าแล้วก็เซกี้อัมดูนี่เนี่ยก็จะเป็นคู่หัวหอกนะครับที่จะคอยถล่มประตูของคู่แข่งก็จะเรียกว่าถล่มได้หรือเปล่าเนี่ยก็คงจะเรียกไม่ได้เต็มปากนะเพราะว่าผลงานของทางเบอร์ลี่เองเนี่ยก็ยิงคู่แข่งได้ไม่มากสักเท่าไหร่นะครับก็เล่นไป ยี่สิบสี่ นัดเนี่ยยิงไป ยี่สิบหก ลูกนะครับเสียไป สามสิบสอง ลูกในขณะที่ทางฝั่งอาร์เซนอลเองนะครับเล่นไป ยี่สิบสี่ นัดยิงไป ห้าสิบสาม ลูกนะครับแล้วก็มีเสียประตูไป ยี่สิบสอง ลูกนะครับก็เทียบความอันตรายกันแล้วเนี่ยก็น่าจะสะท้อนได้จากเรื่องของอันดับตารางคะแนนแล้วก็สถิติจำนวนประตูที่ได้นำเสนอไปเหมือนกันนะครับในส่วนของในส่วนของทางฝั่งอาร์เซนอลเนี่ยนะครับผลงาน ห้า นัดหลังสุดของ พวกเขาเนี่ยผมก็ได้เกริ่นๆไปบ้างแล้วนะครับสี่นัดในพรีเมียร์ลีกตั้งแต่ปีใหม่เป็นต้นมาเนี่ยก็ชนะรวดไปอีกนัดหนึ่งนะครับที่ถ้าจะนับรวมด้วยนะเป็นเป็นฟุตบอล เอฟ เอ คัพที่เปิดบ้านแพ้กับลิเวอร์พูลไปศูนย์ประตูต่อสองนะครับเมื่อช่วงต้นปีใหม่แต่ว่าเพื่อความสบายใจนะผมก็ไม่อยากจะนับรวมเกมนั้นสักเท่าไหร่เพราะมันก็เป็นเกม เอฟ เอ คัพซึ่งอาร์เซนอลเองก็อาจจะไม่ได้มีแรงผลักดันมากมายนักเท่ากับเกมพรีเมียร์ลีกแล้วก็ยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกนะครับจริงๆเกมนั้นเราก็เล่นกันได้ดีนะครับจนถึงช่วงท้ายครึ่งหลังเนี่ยที่เรามาโดนโต้กลับเร็วแล้วโดนเสียไปสองลูกนะถ้าจำไม่ผิดก็จะออกแนวประมาณอย่างนั้นซึ่งก็ถือว่าหลังจากนั้นอาร์เซนอลได้พักมาก็กลับมาเล่นด้วยความกระหายชัยชนะอีกครั้งหนึ่งนะครับแล้วก็สามารถยิงไปถึง สิบหก ประตูจาก สี่ นัดในพรีเมียร์ลีกที่ผ่านมานะครับในช่วงปี สองพันยี่สิบสี่ ในเรื่องของความพร้อมเนี่ยนะครับอาร์เซนอลก็จะยังคงไม่มีผู้เล่นบาดเจ็บอยู่ซึ่งมีอยู่หลายรายเหมือนกันนะครับก็แน่นอนว่าไม่มีโทมัสปาเตนะไม่มียูเรนทิมเบอร์โอ้โหแต่ละชื่อนี่ที่พูดมาถ้าเกิดฟิตเนี่ยอาร์เซนอลจะแข็งแกร่งขึ้นอีกเยอะเลยนะครับนอกจากนี้ยังจะต้องทดสอบความฟิตของโอเล็กซานเดอร์ซินเชนโกกาเบรียลเชซุสเอมิลสมิธโรอะไรประมาณอย่างนั้นนะครับในขณะที่ ฟาเบียเวร่านะครับมีข่าวว่าลงซ้อมเต็มสูบกับทีมแล้วแต่ว่าก็น่าสนใจว่าอาร์เตต้าจะใส่ชื่อเขาอยู่ในซุ้มมานั่งสำรองไหมสำหรับเกมนี้เชื่อว่าน่าจะมีนะครับแล้วก็ในส่วนของฟูลแบ็กสารพัดประโยชน์อย่างทาเคโรโทมิยสึเนี่ยก็คาดว่าน่าจะได้กลับมามีชื่อลงเล่นในเกมนี้กับเขาด้วยนะครับเพราะว่าก็ได้พักมาพอสมควรนะครับหลังจากที่ไปรับใช้ทีมชาติญี่ปุ่นในศึกเอเชียนคัพยังไงก็ตามนะครับด้วยฟอร์มที่น่าประทับใจของยาคุบคิวิออนะครับก็น่าจะทำให้เจ้าตัวได้ลงเล่นเป็นตัวจริงต่อไปนะครับส่วนในแดนกลางเนี่ยก็อย่างที่ได้พูดไปในคลิปที่แล้วว่าอาร์เซนอลไม่มีนักเตะที่จะลงมาทำหน้าที่แทนมาร์ตินโอเดการ์ดหรือว่าดีแคนไรส์นะครับได้อย่างสบายใจหายห่วงเพราะฉะนั้นสองคนนี้ก็น่าจะได้ลงเล่นกันต่อไปส่วนตำแหน่งที่อาจจะมีการปรับไปปรับมายัง ต้องผลัดเปลี่ยนหมุนเวียนกันเล่นอยู่ก็จะเป็นพวกตำแหน่งของเบอร์แปดฝั่งซ้ายนะครับที่ปกติก็จะเป็นไคฮาแวร์ตลงมาเล่นหรือไม่ถ้าเกิดว่าฮาแวร์ตถูกดันไปเล่นหน้าเป้าก็จะใช้เรนโดทรอสซาอะไรเงี้ยนะครับหรือไม่ทรอสซากับฮาแวร์ตเนี่ยก็สลับกันอยู่ประมาณอย่างนี้นอกจากนี้ก็มีมาติเนลลี่อีกคนหนึ่งที่อาจจะต้องเข้ามาร่วมในโหมดของการสลับตำแหน่งการเล่นนะเป็นสามเหลี่ยมฝั่งซ้ายอยู่ตรงนั้นเนี่ยไม่ใครคนใดคนหนึ่งนะครับก็จะอยู่ในตำแหน่งใดตำแหน่งหนึ่งเหล่านั้นสำหรับ สิบเอ็ด ตัวจริงที่คาดว่าจะลงสนามของอาร์เซนอลนะครับในระบบ สี่ สาม สาม นะครับก็น่าจะคาดเดาได้ไม่ยากดาบิดรายาเป็นผู้รักษาประตูนะแบ็คขวาเนี่ยจะเป็นเบนไวท์นะครับแล้วก็ซ้ายเป็น ยาคุบคิวิออในขณะที่คู่เซนเตอร์แบ็กก็จะเป็นวิลเลียมซาลิบาจับคู่กับกาเบรียลมาร์เกเยสนะครับเชื่อว่าเกมนี้เนี่ยถึงจะเป็นเกมที่ดูคู่แข่งไม่อันตรายปกติแล้วมิเกลเรต้าจะชอบใช้อเล็กซานเดอร์ซินเชนโกเล่นแบ็กซ้ายแล้วก็ invert เข้ามาทำเกมรุกแต่ว่าด้วยสภาพที่เขายังไม่ได้สมบูรณ์เนี่ยผมก็เชื่อว่าอาร์เตต้าน่าจะเลือกเก็บอเล็กซานเดอร์ซินเชนโกเอาไว้ก่อนนะครับอาจจะมีชื่ออยู่บนซุ้มมานั่งสำรองถ้ามีความจำเป็นที่จะต้องเล่นเกมรุกก็อาจจะส่งลงมาอะไรเงี้ยนะครับไคฮาแวร์ต ดีแคนไรส์แล้วก็มาตินูเดกาดก็จะได้ประสานงานกันในแผงมิดฟิลด์นะครับในขณะที่หน้าสามตัวก็จะเป็นบูโยซาก้าทางด้านขวานะครับมาติเนลลี่ทางด้านซ้าย ในขณะที่หน้าเป้าเนี่ยก็เชื่อว่ากาเบรียลเชซุสยังจะไม่พร้อมลงเล่นเป็นตัวจริงนะครับอาจจะได้มาสัมผัสเกมในช่วงท้ายก็เป็นไปได้นะครับเชื่อว่าจะเป็นหน้าที่ของเรนโดทรอสซาซึ่งนัดที่แล้วก็ทำหน้าที่ได้ดีอะไรเงี้ยนะครับส่วนผลงานการพบกันของทั้งสองทีมนะครับก็ต้องย้อนกลับไปวันที่สิบเอ็ดพฤศจิกายนที่ผ่านมานะครับอาร์เซนอลเปิดบ้านเอาชนะเบอร์ลี่ไปสามประตูต่อหนึ่งนะครับแล้วก็ยี่สิบสามมกราคมสองพันยี่สิบสองเนี่ยอาร์เซนอลเสมอเบอร์ลี่ศูนย์ประตูต่อศูนย์แล้วก็ก่อนหน้านั้นอาร์เซนอลบุกไปแพ้ให้กับเบอร์ลี่นะครับศูนย์ประตูต่อหนึ่งแล้วก็มีเสมอเอ่อบุกแล้วก็มี เสมอด้วยเหมือนกันนะครับหนึ่งนัดในช่วงปี สองพันยี่สิบเอ็ด เนี่ยอาร์เซนอลไม่สามารถเอาชนะเบอร์ลี่ได้เลยนะครับเป็นเรื่องที่ประหลาดมากนะครับย้อนไปถึงปี สองพันยี่สิบ ช่วงปลายปีอาร์เซนอลก็ยังแพ้เบอร์ลี่ด้วยนะครับศูนย์ประตูต่อหนึ่งถือว่าเป็น ทีมที่ไม่ใช่อาร์เซนอลจะเล่นด้วยได้ง่ายๆซะแล้วนะครับก็อาจจะต้องลุ้นกันพอสมควรก็สำหรับผลการแข่งขันที่คาดว่าจะเป็นเนี่ยนะครับก็ด้วยความที่อาร์เซนอลกำลังคึกแล้วก็ทางด้านเบอร์ลี่ก็กำลังซึมนะครับก็คิดว่าถึงจะได้เล่นในบ้านเนี่ยทางด้านเบอร์ลี่ก็อาจจะทำได้ดีแค่ครึ่งแรกนะครับอาจจะพยายามประคองตัวรับแน่นแต่ว่าถ้าอาร์เซนอลยังคงเล่นด้วยโมเมนตัมที่กำลังดีอยู่แล้วก็สามารถทำได้ต่อเนื่องเนี่ยก็อาจจะทำให้สามารถเจาะตาข่ายของทางด้านเบอร์ลี่ซึ่งด้วยศักยภาพของตัวผู้เล่นของเบอร์ลี่อาจจะไม่สามารถที่จะตรึงเอาไว้ได้ตลอดทั้งเกมนะครับก็เชื่อว่าสกอร์เนี่ยก็ขึ้นอยู่กับว่าสกอร์แรกเนี่ยจะมาช้าเร็วขนาดไหนนะครับเบอร์ลี่เนี่ยโดยรูปเกมเนี่ยน่าจะเป็นอาร์เซนอลที่บุกมาครองเกมเปิดบอลทำเกมรุกเข้าใส่อย่างมันเท้านะครับส่วนเจ้าบ้านเองก็น่าจะเน้นตั้งรับทีนี้ก็ต้องลุ้นกันแหละว่าอาร์เซนอลจะเจอการตั้งรับที่เหนียวแน่นขนาดไหนนะครับหรือว่าทางแวงซองกอมปานีเนี่ยจะมาเล่นต่อบอลสู้กับอาร์เซนอลซึ่งเชื่อว่าด้วยสกอร์หลายนัดที่ผ่านมาเนี่ยกอมปานีก็ไม่น่าจะเสี่ยงนะครับถึงแม้ว่าก็น่าจะเน้นเล่นอย่างรัดกุมนะครับแล้วก็ค่อยๆเซตบอลตามสไตล์ของแวงซองกอมปานีที่ใช้มาตลอดทั้งฤดูกาลนะครับแล้วก็น่าสนใจว่าวิธีการเล่นของพวกเขาเนี่ยซึ่งมันก็จัดว่าไม่แย่นะครับในการเจอกับลิเวอร์พูลก็ทำได้ดีในช่วงแรกแต่ว่าก็อย่างที่ได้บอกว่าด้วยศักยภาพของผู้เล่นของเบอร์ลี่เนี่ยก็จะไม่สามารถต้านทานเกมรุกของลิเวอร์พูลแล้วก็น่าจะรวมถึงของอาร์เซนอลเอาไว้ได้นะครับเชื่อว่าอาร์เซนอลน่าจะอาศัยเกมรุกที่มีคุณภาพมากกว่านะครับเอาชนะทางด้านเบอร์ลี่ไปได้แต่ว่ายังไงก็ตามก็น่าจะไม่สามารถประมาทได้นะครับทางเบอร์ลี่ก็มีตัวทีเด็ดอย่างวิลสันโอโดแบร์นะครับแล้วก็ดาวิดเดโทโฟฟาน่าซึ่งก็มีทั้งความเร็วแล้วก็ไปกับบอลได้ดีด้วยนะครับแต่ว่ายังไงก็ตามฟอร์มการเล่นในช่วงนี้ของเบอร์ลี่ก็ไม่ได้เข้าฝักด้วยนะครับอาร์เตต้าก็กำลังพาทีมมาได้ดีน่าจะบุกไปจัดการกับเจ้าถิ่นได้นะครับไม่เหลือบ่ากว่าแรงนะครับก็คืนนี้เราซึ่งในทีมของเบอร์ลี่เนี่ยก็มีนักเตะของอาร์เซนอลนะครับที่ถูกดึงไปเล่นแบบยืมตัวอยู่ด้วยนะครับอย่างทางด้านโลกองก้านะครับแต่ว่าเราก็คงจะไม่ได้เห็นเขาลงเล่นในค่ำคืนนี้เพราะว่าก็คงจะลงเล่นกับต้นสังกัดที่แท้จริงไม่ได้นะครับก็ยังไงค่ำคืนวันเสาร์ที่สิบเจ็ดนี้นะครับเวลา ยี่สิบสองนาฬิกาก็ติดตามลุ้นตามเชียร์กันได้นะครับกดไลค์กดแชร์กดติดตามอาร์เซนอลดีครับเอาไว้ด้วยนะครับขอบคุณนะครับ